สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Isuzu TFR สองจุดห้า ดีเซลครับรถปี 94 สภาพดีพร้อมใช้ได้เลยกระบะแคบครับบรรทุกหนักได้สบายความร้อนนิ่งๆวิ่งทางไกลได้สบายเครื่องดีมาก ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันมากๆพื้นปูกระบะให้ด้วยครับปูพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วย สวยๆอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุดพร้อมใช้พร้อมขับใช้งานได้เลยพวงมาลัย power ระบบแอร์มีแต่ลมครับแอร์มีแต่ลม ภาษี หกเจ็ด คันนี้มีแค่เล่มนะครับชุดโอนไม่มีครับมีแค่เล่มครับชุดโอนไม่มีเอาไปขับใช้งานเข้าไร่เข้าสวนขนปุ๋ยขนยาขายของตลาดนัดกันได้สบาย หรือใครจะไปคัดสำเนาโอนเอาก็ได้ครับ ล้อขอบสิบห้าครับล้อกระทะขอบสิบห้าห้องเครื่องสวยๆครับเครื่องฝาทองดีเซล สองจุดห้า ครับประหยัดมากๆขับดีวิ่งดีอยู่นะครับ พร้อมใช้ได้เลย ภายในเบาะไม่ขาดครับเบาะไม่ขาด สภาพดี ฟูๆนะครับตัวเบาะ ท่านใดสนใจก็ไปทดลองขับกันครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย นัดดูรถนัดทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้าไปได้หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะครับคันนี้ขายเพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับไปขับใช้งานคุ้มๆแชสซีมีดามด้านบนครับเพื่อความแข็งแรง ขนปุ๋ยขนยาขนมันได้สบายๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ